ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผมนัทคุงเกมเมอร์ทีวีเหมือนเดิมนะครับแล้วทำไมมันกระตุกกัน นะฮะโอเคทุกคนวันนี้นะฮะผมมีอะไรจะบอกครับพอดีผมเดิน โอ้ยมันกระตุกอย่างวะ พอดีผมล่ากระต่ายอยู่ เนี่ยเพื่อที่จะเอาเนื้อมันมาทำ แล้วดูทุกคนดูสิ่งที่ผมเจอ โอ้ดูแกะดิ ทุกคนมันเต็มเลย เฮียมีหมูด้วย โอ้ รู้กี่ตัววะเนี่ย1 2 3เอา3ตัวเหรอ4มีไหมมีไหม นั่นคือผมตอนแรกผมก็ไม่รู้ไงผมก็เลยไปตีกระต่ายดู เอ้าไอ้เหี้ยตอนแรกมัน drop เนื้อไม่ใช่เหรอกระต่าย ก็ช่างมันแล้วกันนะสรุปคือผมตีเนื้อกระต่ายเนี่ยโอ้ยตัวเล็กไม่ได้ผมฆ่ากระต่ายอยู่แล้วทีนี้ผมวิ่งไปวิ่งมาผมวิ่งไปทางนู้นอ่ะ ไม่เจอแกะเอ้ยวิ่งไปทางนู้นแล้วพอวิ่งกลับมาแม่งแกะแม่งเกิดทุกคน มีสีเทาด้วยเนี่ยเนื้อกระต่ายมันจะเป็นเนี้ยมัน drop ได้ ผมเพิ่งจะรู้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ผมเพิ่งจะรู้ว่าเนื้อกระต่ายแม่ง drop ได้ด้วยซึ่งแกะมันมี1 2 3 3ตัว4 5 6ตัว7ตัวโอ้โหแกะ7ตัวมีหมูด้วยโอ้โหกูรวยแล้วทีนี้ มึงรอกูแป๊บนึงนะเพื่อนมึงรอกูแป๊บโคตรดีใจเลยทุกคน เจอแกะว้าวว้าวแล้วก็ตรงนี้ผมได้ปลูกต้นไม้ไว้ฮะเพราะว่าต้นโอ๊กมันหายากผมมี sapling อยู่ก็เลยเอามาปลูก นะผมก็เลยตอนแรกมันโตไปต้นหนึ่งแล้วละก่อนเปิดคลิปอะผมก็เลยเอามาแปรรูปแล้วทำหลังคา อย่างแรกเดี๋ยวผมทำ ที่ตัดขนแกะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยตัดดิไปทำรั้วก่อนดีกว่านี่รั้วเอามาหมดเลยประตูรั้ว ประตูรั้วต้องใช้ ประมาณนี้ ฮึบ ชึบชึบชึบปึ๊บนี่ประตูรั้วได้แล้ว เราไปล่าแกะกัน เอามาให้หมดเลยทีเนี้ย ขอ กูจะกูก็ดีใจเลยกูเจอแกะกูมีเตียงนอนแล้วทีนี้โอ้ โอเคแล้วก็ทุบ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 วางมาโอเคไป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 เฮ้ยทำรั้วก่อนทำรั้วก่อน เอ้า อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมันมานี่ได้ไงทุกคน เอ้า มันอยู่นี่ได้ไงวะช่างมาแล้วกันนะเดี๋ยวผมทำรั้วก่อน ทำสักแบบนี้แล้วก็ เอาให้แม่งติดแน่เลยแล้วกันอะ ประมาณไหนดีวะ ประมาณนี้เหรอ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ได้มั้ง ประตูก็เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิด อย่างนี้อย่างนี้ นี้ เฮ้ย มันแปลกๆแฮะ เอาออกมาอีกบล็อกหนึ่งดีกว่า โอ้จะค่ำแล้วด้วยโอ้ไม่เป็นไรเราไม่กลัวเพราะเรามีแกะแล้ว <laughs> ได้ขนแกะมาทำเตียงแล้วเว้ย โอ้ บล็อกนี้ ทางเข้าอู้เหี้ยเสียงหลอนด้วย เฮ้ยแต่ผมข้องใจว่าไอ้บล็อกตรงนั้นมันมาได้ยังไงรั้ว ช่างมันแล้วกันฮะเปิดประตูต้อนรับแกะไว้ก่อนเลยโอ้ต้นไม้เกิดเต็มเลยทีนี้ อ้าวหวานหมูเลยทีนี้กูได้แกะแล้วโอ้อย่าเพิ่งหนีนะอย่าเพิ่งหนีนะอย่าเพิ่งหนีนะแล้วคือผมเล่นนอกรอบแล้วผมก็ไปเจอ sugar cane นะผมก็เลยทุบมาเพิ่มเนาะ โอเค แล้วแกะเสร็จแล้วก็เอาหมูต่อ แต่ยังไม่มีแครอทล่อหมูเลยทีนี้ มีตรงไหนอีกไหม เฮ้ยมานี่มานี่มานี่เราอะมานี่ มานี่มาวิ่งมาวิ่งมา มา ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพากลับบ้านเร็ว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 สิเร็ว ตอนแรกผมว่าผมจะฆ่ามันนะแต่ทีนี้ผมก็คิดขึ้นได้ว่าไม่ฆ่าดีกว่าเดี๋ยวเป็นแบบฟักทองอีก ฆ่ามาแล้วแม่งเสียดายมันตายหากันหมดกูไม่มีฟาร์มอีกทีนี้ไหนๆที่แม่งก็เกิดแล้วอ่ะหูที่แม่งเกิดโคตรเยอะเลยทุกคน คือมานี่มานี่มานี่ มานี่ไอตัวนู้นน่ะมานี่ เฮ้ย เอ้าไปไหนแล้ว Hello Hello my friend Hello วิ่งมานี่เลยมา มา โอ้มาต่อฮะเมื่อกี้มีสายเข้านิดนึง ก็ <laughs> ทางร้านเขาผมส่งของไปซ่อมไงครับแล้วทีนี้ทางร้านเขาโทรมาว่ามันเสร็จแล้ว โอ้เสียตังค์อีกแล้วกูเสียค่าซ่อมด้วยโอ้กูไม่น่าส่งซ่อมเลย เฮ้ยมีวัวด้วยเหรอตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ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 ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ยมาแกะ กูเอาแกะก่อนเดี๋ยวมันเกิดเยอะจังเลยวะเนี่ยทั้งหมูทั้งแกะทั้งไก่เลยเฮียเอามานี่อย่าหลุดฝูง เฮ้ย มึงเห็นกูไหม เอ้า มานี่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  แล้วทำไมมึงเดินกันอย่างนั้นวะนั่นน่ะเอ้า เอาเฮ้ย เดินมาอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดมานี่เดินมาเดินมาอีก จะถึงยังวะเนี่ย โอ้โหต้นไม้ข้างล่างบึมเลย ไปทางนี้หน่อยไปทางนี้หน่อยเดินมาเดินมาเดินมา มาเดินมาเดินมาเร็ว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  ลงมารีบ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 ให้ไวให้ไวให้ไวอย่าหลุดนะมึงนั่นไงนี่ คอกูไหน เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวทุบให้เดี๋ยวทุบให้แป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บรอแป๊บสักครู่เพื่อน มึงเข้ามานี่เลยมานี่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 เอามึงอาชีพหายแล้วไง เฮ้ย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  เฮ้ยมานี่เฮ้ยเฮ้ย มานี่เฮ้ย เอาเฮียแล้วเห็นไหมเนี่ย มา โอ้แกะแตกฝูงโอ้ไม่นะเฮ้ยมี2ตัวเข้ามาแล้ว มาเข้ามา มาเข้ามาเลี้ยงให้มันเชื่องหน่อย โอเคอยู่ในนี้นะอยู่ในนี้อยู่ในนี้นะอยู่ในนี้ไว้นั่นแหละเลี้ยงให้มันเชื่องหน่อยเฮ้ยกูได้แกะแล้วเว้ย <laughs> โอ้ ยโอเคเดี๋ยวเพาะพันธุ์กันเลยดีกว่า แบบว่าให้มันแบบเจริญเติบโตสักหน่อยนึงละกัน โอเค ขอตัดขนหน่อยครับจะเอาไปทำขนแกะเอ้ยจะเอาไปทำเตียงได้ละ ถอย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 เราจะออกเพื่อนถอย โอเค ขอบคุณมากเพื่อนไว้เรามาอุดหนุนใหม่ <laughs> เฮ้ยมีความสุขเว้ยได้เตียงมา สุดยอด ผมทำ2เตียงดีกว่าผมจะตั้งแบบตรงนี้เลยฮะเนี่ยนอนตรงประตูเลย ขอ2เตียงนะเพื่อนขอขนอีก3อัน อันนึง โอเคมีฟาร์มแกะแล้วเป็นอะไรที่โคตรดีเลยฮะโอ้ สุดยอดสุดยอดทำเตียงก่อนเลย ปึ๊บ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 ได้มา2เตียง วางตรงนี้แหละปั๊บปั๊บ นอนตรงประตูซะด้วยโอ้โห <laughs> จริงๆเราได้มากดนอนคืนแรกครับทุกคน เล่นมา3 EP เพิ่งจะได้นอนโอ้โหสุดยอดเลยกูปึ๊บ ชื่นใจ ฝันดีจริงๆคืนนี้โอ้โหเตียงโคตรนุ่มหลังเลยเพื่อนโอ้ขอบคุณสำหรับขนแกะของพวกนายนะ ส่วนเราก็อุ้ยเฮียได้ยินเสียง Enderman ด้วย ของเต็มฮะ ส่วนเราก็จะไปตัดต้นไม้แล้วเพื่อนเราจะอ้าวเฮีย
ไอ้สัส
เอ้าบ้านกูไม่ต้อนรับมึงไอ้เฮียมึงเข้ามาทำร้ายกูทำไม เฮ้ย มาดิครับอู้เด Ender Pearl ลูกที่2โอ้ โอ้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 เมื่อกี้อะไรขึ้นฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะ โอเค ตัดต้นไม้ก่อนละกันจะมาทำหลังคา รอ sapling ตกฮะนี่ตกแล้วพอดีเลยก็วางตัวนี้เลย มีความสุขเว้ยเฮ้ยฟาร์มโตยังว่า ตอนนี้ก็ยังจะไม่ค่อยมีอาหารเท่าไหร่นะ ยังไม่โตกันเลยนะเนี่ย โอ้ยังไม่โตเลยช่างมัน ขอเก็บอันนี้ก่อน มีความสุขที่สุดเลยเว้ยเฮ้ยวันนี้เหมือนกูดีดอะ <laughs> เหมือนกูดีดอะเมื่อกี้เอ้าเก็บไม่ได้สักทีวะ ไว้หมูกับวัวค่อยมานะเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มเพาะพันธุ์พวกนายไปเรื่อยๆนะเพื่อน โอเคส่วนอันนี้เราก็เก็บไว้ อ้อยนี่มันเอาไว้ทำอะไรได้วะเนี่ย sugar cane เนี่ย ผมเก็บไว้จนเยอะแล้ว มาได้เวลาทำหลังคาให้มันเสร็จสมบูรณ์แล้ว โอเค เสร็จแล้วบ้าน โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect เหลือตกแต่งนิดหน่อยฮะเพราะว่าตรงนี้มันยังโล่งไปเนาะเดี๋ยวผมจะขุดทำชั้น2ต่อนะ <sighs> บรรยากาศดีๆเนาะยามเช้า <laughs> โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้โอ้โหต้นเบลเลอร์เลยชิบหายแล้ว โอเคต้นใหญ่ขนาดนี้กูไม่ตัด <laughs> ต้นใหญ่ขนาดนี้ผมไม่ตัดแล้วกันนะมันตัดแล้วแม่งเสียเวลาชิบหายเลยมันต้นมันใหญ่อะมันตัดยาก แล้ว เอาใบเก่าออกได้ไหมอะ ขอทุบใบเก่าออกก่อน เอาใบเก่าออกไป โอเค โอ้ต้นไม้ล้นหลามแล้วทีนี้ ปลูกกันรัวๆเลย ปลูกตรงนี้ ตรงนี้ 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 อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งเอาปลูกตรงฟาร์มแม่งเลยไหมตรงนี้แล้วกันนี่ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ